สวัสดีครับกับ channel ของ Power ห้าหนึ่งเก้า นะฮะสำหรับน้องๆ หลายๆท่านจริงๆก็มีสอบถามเกี่ยวกับ channel ของผมมานะฮะก็คืออยากจะเริ่มต้นแบบผมว่าจะ ทำคลิปลง ยูทูป ในเรื่องของเกี่ยวกับดนตรีหรือว่า อะไรประมาณนี้จริงๆมันก็ครอบคลุมทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรีหรือว่าเราจะ ทำคลิปอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับดนตรีแต่ว่าเอาเน้นเป็นว่าดนตรีก็แล้วกันนะฮะน้องๆที่ เป็นมือใหม่จริงๆเลยที่อยากจะเริ่มต้นเกี่ยวกับการ อัดคลิปแล้วก็ ทำอัดเสียงเหลือประมาณนั้นน่ะลง ยูทูป ก็คือเป้าหมายก็คือเราก็ต้องสร้างรายได้กันเนาะเพราะว่า ยูทูป เขามีสร้างรายได้ ทำให้เรามีรายได้ขึ้นมาแต่จริงๆก็ตาม ความต้องการของแต่ละท่านนะฮะก็จริงๆแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าเป็นไกด์ไลน์ก็แล้วกันนะฮะสำหรับการที่จะเริ่มต้นทำตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นจริงๆผมก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยนะฮะก็มี Audio Interface ตัวหนึ่ง เป็น Mixer Interface ไม่ใช่ Audio Interface ด้วยซ้ำเป็น Mixer Interface อืม ก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูจุดเริ่มต้นกันแล้วกันว่าเป็นยังไงจริงเริ่มต้นก็คือไม่ใช่ Audio Interface ด้วยซ้ำเป็น เอฟเฟกต์กีตาร์ตัวเดียวจริงๆฮะมีเอฟเฟกต์กีตาร์ตัวเดียวกับโทรศัพท์มือถือตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมทำคลิปมาเนาะตั้งแต่อย่างนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็น ไกด์ไลน์ให้น้องสำหรับที่ เอาแบบว่ามีงบประมาณก็แล้วกันหรือว่า เออยังไงดี <laughs> คือพูดยากตรงนี้หนึ่งแต่ว่าเรื่องงบประมาณนี่แหละฮะงบประมาณแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันเพราะน้องแต่ละคนก็น้องมือใหม่อาจจะเป็นแบบ เออยังเป็นเด็กๆอยู่ยังไม่มีรายได้ประมาณนั้นฮะแล้วก็อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าสูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นหรือว่า คนที่มีงบประมาณที่จะทำจริงๆก็นั่นก็จะแบบไปมืออาชีพแล้วล่ะ <laughs> จริงๆก็ถ้าบอกว่าจุดเริ่มต้นนะผมจะบอกก็แล้วกันว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงก็แล้วกันนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันในห้องก็แล้วกันผมก็พยายามที่จะพูดถึงจุดที่เป็นหลักๆสำคัญก็แล้วกันนะมาดูกันไปครับ โอเคครับว่าผมก็จะอธิบายให้เข้าถึงหลักการ เบื้องต้นก็แล้วกันนะฮะสำหรับที่จะ บันทึกเสียงแล้วก็ทำคลิปลง ยูทูป ต่างๆนานาก็ จริงๆเบื้องต้นก็คือ เอาหลักๆถ้าเรามีกล้องที่อัดเสียงได้ดีๆก็ไม่มีปัญหากล้องอะไรก็ได้จริงๆแล้วจริงๆผมใช้กล้องแบบ กล้อง Action Camera นะฮะเมื่อก่อนก็ใช้กล้อง ทั่วไปกล้องวิดีโอทั่วไปแบบนี้นะฮะกล้องวิดีโอ แล้วก็กล้องมือถือนะฮะจากมือถือก็ใช้ แล้วก็ใช้กล้องแบบพวก Mirror อะไรเงี้ยกล้องอะไรก็ได้ที่ถ่ายวิดีโอได้โดยปกติแล้วผมก็จะใช้แบบนั้นนะเบื้องต้นถ้าบอกว่าเรา จะถ่ายวิดีโอที่เป็นแบบ real time เลยแบบว่าถ่ายสดๆแล้วก็ลงไปเลยแบบนั้นนะฮะก็ อันนี้ก็ไม่ได้เน้นเสียงมากมายเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าบอกว่าเราจะเน้นเสียงเน้นเสียงและภาพ ภาพก็มันก็ขึ้นอยู่งบประมาณของแต่ละคนว่าจะใช้ภาพที่มันแบบ ความละเอียดหรือความคมชัดมากมายเท่าไหร่แล้วก็ อัปเกรดตามกล้องก็แล้วกันกล้องบางตัวมันก็จะเบลอหลังได้อะไรบ้างที่ถ่ายสวยๆประมาณนั้นนะฮะก็ อย่างผมผมก็ยังใช้กล้องนี่ตัวนี้อยู่นะฮะกล้องนิคอนที่เป็น กล้อง mirror แล้วก็กล้อง Action Camera แล้วก็มือถือด้วยบางที ประมาณนั้นนะฮะมันแล้วแต่คลิปก็ตัดต่อไปตาม ปกติ แต่ ทีนี้เรื่องการอัดเสียงผมว่าหลายๆคนก็น่าจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้แต่ต้องบอกเลยว่า หนึ่งคอมพิวเตอร์ ก็สำคัญนะฮะสำหรับการ บันทึกเสียงแล้วก็ตัดต่อวิดีโอด้วยเพราะว่า มันมันมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพไม่แหละคุณภาพก็คืออยู่ในในด้านของงบประมาณนั่นเองนะฮะถ้าบอกว่าเรามีงบประมาณสูงพอที่จะ ทำวิดีโอประมาณแบบว่า เอ่อเราต้องเข้าใจเรื่อง frame rate ก่อนนะครับพันแปดสิบอ่าพันแปดสิบ เค เออไม่ใช่พันแปดสิบ พี อ่ากับ โฟร์ เค ประมาณนะถ้าเรามีกล้อง โฟร์ เค อยู่อย่างนี้ผมถ่ายกล้อง โฟร์ เค อยู่อย่างเงี้ยความละเอียดมันก็ชัดเจนกว่าประมาณนั้นนะฮะชัดเจนกว่า พันแปดสิบ ก็ อันนี้ก็ต้อง อันนี้ต้องเป็นลำดับความเข้าใจกันหน่อย <laughs> ถ้าบอกอยากให้ภาพมันชัดๆก็เราก็ต้องอาจจะต้องใช้กล้องที่เป็น โฟร์ เค แต่ผมก็กล้องตัวนี้ก็เป็นที่ถ่ายอยู่เนี่ยก็เป็นกล้อง Action Camera เหมือนกันนะฮะเป็น โฟร์ เค มันก็หมื่นกว่าบาทประมาณนั้นนะฮะ แต่ เราพอพูดถึงกล้องภาพมันชัดแล้วทีนี้เราก็ต้องแยกภาพกับเสียงนะฮะเพราะว่าเวลาเราถ่ายจริงๆตอนนี้ผมพูดก็คือผมอัดเข้าไปในกล้องได้ยินเสียงในไมโครโฟนของกล้องนะฮะเนี่ยผมหน้าผมอยู่งี้เพราะผมพูดมันก็เข้าไปในไมค์ของกล้องนั่นเอง คือมันไม่จำเป็นที่จะเอาตั้งในการบันทึกเสียงเหมือนกับเราเล่นดนตรีมันต่างกันตรงนี้นะฮะถ้าเราเล่นดนตรีเราอาจจะมีอุปกรณ์ที่เล่นดนตรีต่างๆหลายๆท่านอาจจะมีอุปกรณ์ต่างๆนานามาก บางคนเป็นมือกลองก็อาจจะมีกลองชุด บางคนมีกลองชุดก็เป็นกลองชุดไฟฟ้าหรือว่ากลองชุดอะคูสติก มันก็ต้องถ้ากลองชุดอะคูสติกก็จะ มี รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นเองนะครับเพราะว่า มันต้องมีมิกเซอร์มีไมค์มีไมค์จ่อประมาณนะฮะมีไมค์ตรงนี้นี้จ่อตรงนี้ตรงนี้ผมก็ยัง mix เสียงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าถามอัดได้ไหมอัดได้นะฮะมันต้องมีมิกเซอร์ตรงนั้นหน้านะครับมีมิกเซอร์หลายตัวแบบนั้นนะฮะเพื่อ เราจะอัดเสียงของกลองชุดตรงนี้ให้มันออก เข้ากับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นมือกีตาร์มือเบสก็อาจจะมีตู้แอมตู้แอมกีตาร์ตู้แอมเบสอย่างผมผมเล่นกีตาร์ผมก็ จะ เน้นอุปกรณ์เกี่ยวกับกีตาร์ซะมากกว่า แต่อุปกรณ์เบสก็ไม่ต่างกันนะฮะ ก็แค่มันต่างกันที่ว่าหัวแอมมันเป็นเบสเป็นกีตาร์แค่นั้นเอง หรือบางคนจะเล่นเปียโน เล่น หรือจะร้องเพลงอย่างเดียว ก็ยังต้องมีไมค์สำหรับร้องเพลงมานะครับ ผมก็พยายามที่จะเจาะรายละเอียดให้น้องๆแต่ละท่านให้ทราบถึงอุปกรณ์ของแต่ละคนอ่าอย่างผมเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะ จับฉ่ายประมาณนั้นเอง ผมก็จะเล่นทุกอย่าง แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเป็นทั้งทั้งหมด ก็เล่นได้งูปลาป่าผมก็จะเล่นทั้งกลอง ทั้งกีตาร์ทั้งเบสอ่าทั้งเบส หรือว่าร้องเพลงไปด้วยประมาณนั้นในในบางอย่างที่ผมทำทำเพลงทำอะไร เพราะว่าผมก็ชอบทำเพลง แต่งเพลงอะไรประมาณนั้น แต่ว่าก็ ไม่ได้เรื่องอะไร <laughs> ประมาณนั้นฮะก็จะทำให้เราเกิดไอเดียมากขึ้น คือมันเราไม่มีข้อจำกัดในการทำงานประมาณนั้นฮะ เราสามารถอัดเองได้ทุกอย่างทุกชิ้นด้วยตัวคนเดียวนะฮะ โดยที่ไม่ต้อง มีเพื่อนมาร่วมวงประมาณนั้นฮะ แต่ว่าเราก็ต้องมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ในบ้าน อย่างผมก็ต้องมีกลองชุด มีแอมกีตาร์ มีไมค์จ่อแอมกีตาร์ มีกีตาร์เบส มีคีย์บอร์ด หรือว่า มีพวก เอ่ออะไรนะ launchpad แบบนี้นะฮะ เพื่อเอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้งาน แต่ อันนี้คือเขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์ภายนอกนะฮะ อุปกรณ์ภายนอกก็คือ กลองกีตาร์ เบส อะไรต่างๆ นานา ตู้แอมอะไรก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ภายนอก ไมโครโฟน ถือว่าเป็นอุปกรณ์ภายนอกเป็นฮาร์ดแวร์ทั้งหมด แล้วก็เป็น มิกเซอร์ต่างๆ อันนี้มันก็จะรกนิดหนึ่งมิกเซอร์ของมีมิกเซอร์อนาล็อกก็ไม่มิกเซอร์ที่สามารถออก ยู เอส บี ได้ก็ถือว่าเป็นอนาล็อกเหมือนกัน แต่ว่า line out เป็นดิจิตอลเพื่อจะออกเข้าคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะฮะ แต่เราก็สามารถอัดเข้า Audio Interface ได้อะ มา เข้าใจไหม <laughs> จุดตรงนี้ ก็คือ ถ้าเราจะอัดเสียงจริงๆ ถ้าบอกว่าเราเน้นอุปกรณ์ที่สามารถที่จะบันทึกเสียงได้ด้วย เขาเรียกว่าคุณภาพดีๆ ก็แล้วกันนะเอาคุณภาพดีๆหนึ่งเบื้องต้นเราเข้าใจกันเรื่องภาพละภาพก็คือ นี่แล้วแต่เราเลือกกล้องเลย ถ้าเรามีกล้องที่มันคุณภาพสูงก็ใช้เข้าไปแล้วก็ถ่ายให้มันดีๆ แต่กล้องคุณภาพสูงมันก็ยังต้อง support กับคอมพิวเตอร์ด้วยอ่าถ้าคอมพิวเตอร์เราคุณภาพสูงตาม แล้วก็สามารถที่จะ ทำงานได้ smooth ขึ้นนะฮะ ก็คือเพราะว่ามันต้องมีการตัดต่อวิดีโออะไรประมาณนั้นอ่ะ มันมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ ถ้าบอกว่าคอมพิวเตอร์เรายัง ช้าอยู่มันก็ทำงานได้ช้าลง หรือไม่ก็อาจจะ hang ไปเลยประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ในกรณีที่เราจะถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค แบบนี้ ผมถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ผมก็ต้องอัปเกรดคอมพิวเตอร์ด้วยนะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ผมก็ยังใช้รุ่นเก่าก็ไม่ไหว มันไม่สามารถทำงานได้นะฮะสำหรับ ก็คือต้องอัปเกรดตาม ตามวิดีโอความละเอียดของวิดีโอของเรานั่นเองนะฮะประมาณนั้น เช่นกัน เรื่องของเสียงเหมือนกันนะฮะเสียงจาก Sound Card on board นะฮะที่เราเห็นว่าช่องของคอมพิวเตอร์มันจะมีช่องต่อไมโครโฟนต่อหูฟังแบบเนี้ยถือว่าเป็น Sound Card on board ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่ามันเป็น หกสิบหก บิต ก็คือมันสามารถดูหนังฟังเพลงได้ทำให้เราแบบ อยู่ในระดับของการใช้งานแบบ playback นะฮะก็คือการเล่นซะมากกว่านะฮะ playback ก็คือการเล่นมันเล่นวิดีโอ เล่น ดูหนังฟังเพลง เจ็ดจุดห้า ห้าจุดหนึ่ง อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ถือว่า support ใน Sound Card on board ของคอมพิวเตอร์ แต่วันหนึ่งเราอยากจะบันทึกเสียงขึ้นมา อยากจะอัดเสียงกีตาร์หรือว่าเสียงไมโครโฟน เสียงคนร้องแบบนี้ โดยที่อ่าทำไมถึงต้องมีรายละเอียดมี pop filter พวกอะไรประมาณนั้น ก็เพราะว่าเราต้องการคุณภาพเสียงที่มันสูงที่สุดนะฮะแล้วก็คือรายละเอียดของเสียงมันก็ทำให้เรารู้เองว่าวันหนึ่งเรามีจุดด้อยตรงไหน เช่น เราบอกว่าเราร้องแล้วในห้องมันรู้สึกว่าเสียงก้องมากประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมอธิบายให้ฟังเลย เราร้องเพลงครับเป็นนักร้อง ในห้องเนี้ยเสียงก้องมากๆเลย ทำไมผมต้องติดพวกไอ้นี้ฮะ พวก เขาเรียกว่าแผ่นอะคูสติก้านะฮะ อะคูสติก้าโฟม พวกนี้มันสามารถที่จะ ช่วยในเรื่องเสียงก้องกังวานนั่นเองนะฮะ พอเราจัดการเรื่องเสียงก้องกังวานในห้องได้ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเสียงที่เราได้ยินน่ะมันชัดเจนขึ้นนั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูด เสียงร้องเพลง ผ่านไมค์ เสียงอัดกลองชุด หรือว่าเราเล่นกีตาร์ผ่านตู้แอมก็แล้วแต่ มันทำให้เกิดเสียงมัน คมขึ้น ชัดเจนขึ้นมากกว่าที่เสียงที่เป็นกำแพงปกติประมาณนะฮะ ถ้าเป็นกำแพงปกติเสียงมันจะก้องกังวานเลย อันนี้ อันนี้ลองไปดูคลิปเก่าๆผมมีเคยมี test เอาไว้นะครับ เกี่ยวกับว่าถ้าไม่ติดแผ่นอะคูสติก้ากับติดมันจะเป็นยังไงฮะ เสียงมันค่อนข้างจะต่างกันพอสมควร อันนี้ผมพูดในกล้องเนี้ยก็ได้ยินชัดเจนคือเสียงที่มันไม่ก้องละ ผมเข้าเข้าใจว่า มันก็ก้องน้อยที่สุดประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ นี่พูดถึงแผ่นอะคูสติก้าเลย อันนี้ ก็มา น้องๆมือใหม่ ที่อยากทราบแล้วก็อยากทำห้องที่เป็นห้องดนตรีของตัวเองก็ผมว่าในเบื้องต้นควรจะมี Audio Interface นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่อย่างนี้ก็คือเรียกว่า Audio Interface Audio Interface คืออะไร ก็คืออุปกรณ์ที่ Playback ก็แหละ ทั้ง Playback ทั้ง Record เพราะมันก็เหมือนกับ sound card ในคอมพิวเตอร์เช่นกันนะฮะ sound card คอมพิวเตอร์ที่เรามีช่องไมค์และช่องหูฟังเช่นกันนะฮะ เวลา เวลาเราเรียกว่า playback คือการฟังถูกไหมฮะ playback คือการฟังเราฟังผ่านหูฟัง แปลว่ามันก็คือช่อง phone หูฟังที่เราใส่หูฟังเวลาเล่นเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ cast เกมอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องฟังมันก็คือเขาเรียกว่าเป็นการ playback แต่ถ้าบอกว่า recording มันก็จะเข้าที่ input อ่ามันเขาเรียกว่าคำ input กับ output อ่าผมจะเข้ารายละเอียดตรงนี้นะฮะ input ก็คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราต้องการที่จะ เอามันเข้าไปนะฮะเอามันเข้าไป เอามันเข้าไป เช่น เสียงเราอยากจะอัดเสียง ของเราเข้าไป เราก็ต้องเข้าด้าน input นะฮะเวลาเราฟังผ่านหูฟังผ่านช่อง phone output นะฮะเขาเรียกว่า output ก็คือเราใส่หูฟังใส่ headphone อะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาเรียกว่า output นั่นเอง ก็น้องๆหลายท่านก็ยังสงสัยความว่า input และ output คืออะไรนะฮะอย่างเช่นเราจะอัด กีตาร์นะเข้า audio interface audio interface ก็คือตัวที่ยกออกมาจาก sound card on board นั่นเอง นะฮะ sound card ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมี input ที่อย่างที่ผมบอกคือช่องต่อไมโครโฟนถูกไหมฮะกับช่องต่อหูฟังนั่นเอง input และ output มันก็คือ input กับ playback นะฮะ playback เราจะได้ยินเสียงเข้ามา มันก็คือช่อง phone นั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันครับไม่ต่างกันเลย มันก็มี input และ output เหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันสามารถที่จะออกกับลำโพงมอนิเตอร์อย่างนี้ได้ แต่ลำโพงมอนิเตอร์ตรงเนี้ยเหมือนผมมีลำโพงมอนิเตอร์ตัวนั่นนะที่อยู่ตรงนั้นนะฮะที่ผมชี้ให้ดู มันก็เป็นลำโพง Active ที่มี amplifier ในตัวเอง เพราะว่าตัว audio interface เนี่ยมันเป็นเพียง preamp เท่านั้นนะฮะ ก็คือการขยายเบื้องต้นเท่านั้น มันก็ลักษณะเหมือนกับเราพูดง่ายๆว่าเราดึง sound card จาก ในคอมพิวเตอร์เบื้องต้นอย่างนี้มา แต่ว่าเขาทำให้มันคุณภาพสูงขึ้นแค่นั้นเองนะครับ เพื่อในการบันทึกเสียง อ่า เราจะได้เสียงที่มัน คุณภาพสูงขึ้น แล้วก็มาปรับแต่งได้ง่ายขึ้น ถ้าเราบอกว่าเราได้คุณภาพเสียงตอนอัดนะมันต่ำจาก ตัว sound card onboard ลองปรับยังไงมันก็ไม่ขึ้นฮะปรับยังไงมันก็ไม่ได้เสียงเต็มรูปแบบ อันนี้มันขึ้นอยู่กับ audio interface แต่ละตัว หลายหลายคนบอกว่าน้องๆบอกว่าขอ audio interface แบบว่างบประหยัดหน่อยพี่ ต้องบอกว่าผมก็ต้องตอบถามกลับไปว่า ต้องการจะเล่นนานไหมฮะ ต้องการจะเล่นนานหรือว่าแค่ทดลองเฉยๆ หรือว่าแค่อยากรู้เฉยๆ หรือว่าเรามีเป้าหมายในอนาคตว่าอยากจะทำมันจริงจังแบบนั้น ผมก็จะบอกแบบนี้ว่า หนึ่ง การลงทุนมันก็ ต้องใช้งบประมาณถูกไหม มันก็ต้องแล้วแต่นะฮะ แต่ถ้าบอกว่าเรามีเป้าหมายที่สูงกว่าตรงนั้น เราก็ ต้องทำมันให้มันสูงกว่า เช่นบอกว่า ซื้อมา Audio Interface ตัวหนึ่งอาจจะราคา สี่พัน ห้าพัน ถามว่าใช้งานได้ ใช้งานได้เหมือนกันระดับไหนประมาณนั้นนะฮะ ก็คุณภาพมันก็มีแบบ sample rate พวกอะไรเนี่ยรายละเอียดมาอยู่ณ จุดของ audio interface ณแต่ละตัวนั้นนะฮะ มันทำให้เราทราบว่า เราจะสามารถบันทึกเสียงได้คุณภาพสูงแค่ไหน ส่วนในการบันทึกเสียงคุณภาพสูงนั้น มันก็ยังขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเราที่จะรองรับและการ render ไฟล์ก็คือการ Export ไฟล์ออกมา ให้มันได้เสียงคุณภาพที่สูงตามนั้นเองนะฮะ แต่ถ้าบอกว่า เราเลือกเวอร์ชั่นหรือว่ารุ่นที่มันแบบว่า รุ่นเก่าประมาณนะฮะ อาจจะ สิบหก บิต อะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องตามนั้น ความละเอียดคือบิต คือความเร็วของมันนะฮะ ความเร็วในการประมวลผล ความเร็วในการ เอ่ออ่านข้อมูลประมาณนั้นนะฮะ ความเร็วมันคือความถี่ ความถี่ก็คือความความถี่ก็คือเสียงนั่นเองนะฮะ ถ้าบอกเรามีความถี่สูงมากๆ แล้วก็มันอ่านได้รายละเอียดมากกว่า แต่ละตัว สิบหก ยี่สิบสี่ อ่า สามสิบสอง หกสิบสี่ บิต อะไรประมาณนั้นนะฮะ มันก็จะทำให้มีความละเอียดของเสียงต่างกันนั่นเองนะฮะ แล้วเราจะเอาความละเอียดของเสียงตรงนั้นมาเพื่อ ใช้งานในด้านไหน เช่นเราบอกว่าเราเป็นเสียงพูดปกติอย่างเงี้ย ผม ไม่ซีเรียสเสียงพูดเราได้ยินชัดเจนอยู่แล้ว แต่การอัดเครื่องดนตรีต่างๆ มันมีความถี่ในแต่ละชิ้นนะความถี่ของเครื่องดนตรีในแต่ละชิ้นก็จะมีความถี่เสียงต่างกัน เช่น เหมือนกลองชุดแบบนี้ก็มีเสียงทั้งเสียงเบส ทั้งเสียงแฉทั้งเสียงอะไรเนี่ยมันมีรายละเอียดมากมายนะฮะทำให้เราต้อง ครอบคลุมประมาณนะฮะครอบคลุมเสียงมันทั้งหมดเพื่อให้ได้ มาเอามา อี คิว พูดง่ายๆเราจะมา อี คิว เสียงเลือกเอาเลือกย่านความถี่ของเสียง เพื่อให้มันเสียงที่มันคมชัดที่สุดอ่าเบื้องต้นก็คือเราต้องการให้เสียงมันคมชัดที่สุดในทุกๆอย่างประมาณนะฮะทั้งแฉทั้ง snare ทั้ง bass drum ทั้งอะไรประมาณนั้นนะก็อุปกรณ์มันก็จะแตกต่างกันไป เช่นเดียวกันกับกีตาร์ถ้าเรามีเสียงที่มันสามารถควบคุมได้ เราก็จะได้ยินเสียงทั้ง ทุ้มกลางแหลมครบทั้งหมดนะฮะนั่นก็คือ sample rate หรือ bit rate หรือว่าความถี่ของเสียงนั่นเอง มันก็ทำให้เกิดว่าเรามี audio interface ที่มันครอบคลุมมากแค่ไหน เช่น เราบอกว่า audio interface ตัวนี้ ครอบคลุมถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง อ่า หรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ อ่า มันแสดงว่ามันย่านมันกว้างมากที่เราจะสามารถที่จะ support ให้มันเป็นระดับสตูดิโอได้นะฮะ สตูดิโอเหมือนกับสตูดิโอแบบบันทึกเสียงนั่นเองนะฮะ เหมือนกับเราไปอัดเสียงจ้างเขาอัดเสียงในห้องอัดแบบนั้นนะฮะ แต่ว่าก็ ยังขึ้นอยู่กับห้องและ แต่ละอุปกรณ์ก็แตกต่างกันออกไปนะฮะเช่นเรามีกลองชุดมันก็คนละยี่ห้อคนละไมค์ก็ไม่เหมือนกันอะไรเหมือนกันก็เสียงมันได้แตกต่างกันไปประมาณนั้นเอง ก็อันนี้ทำความเข้าใจกันอ่ะส่วนคอมพิวเตอร์ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคอมพิวเตอร์หลักๆแล้วถ้าเราบอกอัดเสียงเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์สูงมากเท่าไหร่เพราะว่าเรา support มันด้วย ตัว อะไรเขาเรียกว่าอะไร Audio Interface แหมลืมซะกัน Audio Interface เรียบร้อยแล้วก็คือเรามี Sound Card ที่สามารถบันทึกเสียงได้คุณภาพสูงแล้ว แต่ เราสามารถบันทึก คุณภาพเสียงได้สูงแต่เรายังต้องตัดต่อวิดีโอด้วยมามานะฮะวิดีโอก็คือเราจะใช้พวก โปรแกรมต่างๆเช่นพวกอ่า Vegas Pro หรือว่าเป็น Adobe Premiere หรืออะไรประมาณนั้นที่ว่า สามารถตัดต่อวิดีโอได้หรือเป็น เอ ไอ พวกประมาณนี้เราก็ต้อง support กับคอมพิวเตอร์เช่นกัน อันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับ วี จี เอ card นะฮะก็คือการ์ดวิดีโอนั่นเองฮะวิดีโอการ์ดที่เราจะ support ทำให้เราทำงานให้ง่ายขึ้นเวลาเรามีวิดีโอที่ไฟล์ที่มันใหญ่ๆสูงๆเราก็ต้องสามารถที่จะเปิดมันได้ประมาณนั้นเองด้วย วี จี เอ card นะฮะ วี จี เอ card ก็ลองไปหาข้อมูลกันเองผมจะไม่ลงลึก วี จี เอ card ก็คือ graphic card นะฮะในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะถ้าเรามี graphic card ที่แบบว่าระดับ เอ่อเล่นเกมก็พอไหวนะเล่นเกมแต่ว่าต้องเกมระดับสูงพอสมควรเล่นเกมระดับ ดี วี ดี ประมาณนั้นนะถ้าเล่นเกม ซี ดี ปกติเรามาตัดต่อวิดีโอได้ไหมได้แต่ถ้าเป็น โฟร์ เค ก็คงจบกันมันคง render ทั้งวันทั้งคืนนะ <laughs> ประมาณนะฮะเวลาเราแปลงไฟล์หรือไม่เราจะดูเปิดดูไฟล์เนี่ยมันจะทำให้เรา เคลื่อนที่ได้ช้ามากประมาณนั้นนะฮะส่วนการบันทึกเสียงมันก็มีการอัดเสียงได้ด้วย โอ้ยขอโทษที โปรแกรมบันทึกเสียงเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็น Cubase หรือว่าเป็น Sony Vegas Vegas Pro อะไรก็สามารถอัดเสียงได้หรือว่าเป็นจาก Fruity Loops Studio จากคนที่ทำเพลงก็ ทำได้อันนี้ก็คือเจาะลึกรายละเอียดที่เราจะ ศึกษาตรงไหนมากกว่านะครับถ้าเราศึกษาตัวโปรแกรมบันทึกเสียงที่ เราต้องการมี Sonar มีนู่นมีนี่มี Logic มีอะไรเยอะแยะมากมายเอ่อ Pro Tools อะไรแบบนี้มันก็คือชื่อของโปรแกรมบันทึกเสียงนะฮะเราก็ต้องแบบว่าเราเน้นว่าเราชอบแบบไหนก็สนใจตรงนั้นก็ลงลึกไปจุดนั้นอย่างผมผมใช้ Cubase หรือว่าใช้ Fruity Loops หรือใช้ Sonar หรือใช้ประมาณนั้นเราก็ เลือกเอาเลือกเอาโปรแกรมที่เราถนัดแล้วก็ เราก็จะเข้าใจมันว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้เราอัดเสียงอย่างนี้ insert อย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะฮะมันก็จะมีโปรแกรมอยู่ตรงนี้ มันทำให้เรามา support เรื่องตัว sound card นั่นเองนะฮะก็ จริงๆก็มีอยู่แค่นี้แหละ มันมีอะไรบ้างอะฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์ต่างๆอ่ะสรุปให้ดูฮะ ฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์ที่เราจะอัดเสียงฮะเป็นกีตาร์เป็นเบสเป็นกลองเป็นคีย์บอร์ดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้ก็ แล้วแต่แต่ละท่านที่ต้องการที่จะอัดเสียงมันนะหรือว่าจะเป็นนักร้องเองก็อาจจะมีแค่ไมโครโฟนอย่างเดียวก็ได้นะไม่มีผลอะไร ก็คือ ขึ้นอยู่ว่าคุณเป็นใครประมาณนั้นเองอ่าถ้าเราจะอัดเสียงครบทุกอย่างเราก็ อาจจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ทุกอย่างก็ได้ สมัยนี้ก็มีพวกเสียงสังเคราะห์ในคอมพิวเตอร์เยอะแยะมากมายที่เราสามารถดึงมันใช้งานมาได้นะครับ เป็นมีเสียงกลองเสียงเบสเสียงกีตาร์อะไรทุกอย่างมีหมดอยู่ในแล้วนะฮะในคอมพิวเตอร์ เช่นในโปรแกรมทำเพลงก็เป็นพวก Cubase หรือพวก Sonar พวกอะไรอย่างนี้ Logic อะไรประมาณนี้เขาก็มีเสียงที่สามารถที่เราจะดึงมาใช้งานได้ อัตโนมัติที่เป็นเสียงสังเคราะห์อยู่แล้วนะฮะสามารถใช้ได้ แต่ว่า ขอให้มี Audio Interface นิดนึงนะฮะ Audio Interface สำคัญมากสำหรับการบันทึกเสียงที่คุณภาพสูงนะฮะที่เราต้องการ ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเรื่องการ ฟังฟังเสียงก็คือ playback ออกมาทั้ง input ที่เราจะใช้งานจริงๆ เราอัดคนเดียวไม่จำเป็นต้องมี input เยอะแยะมากมายนะครับ ผมอัดคนเดียวผมก็ใช้แค่สอง input แค่นั้นเองนะฮะหนึ่งกับสอง input เพราะว่า หนึ่ง input เราทำเป็น mono ถ้าเราอัดสอง input เราออกเป็นสเตอริโอได้ประมาณนั้นแค่นี้เอง ผมยังใช้ Stillberg ยู อาร์ สอง สี่ สี่ แบบนี้ก็สามารถใช้ได้ หรือว่าผมจะอัดกลอง อัดกลองชุด ผมก็จะใช้ พวก multitrack แบบนี้นะฮะอย่างนี้มองไม่เห็นมันทับของไปหมดละ ก็ประมาณนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของแต่ละท่านนะฮะ ก็ ต้องถามตัวเองก่อนว่าทำอะไรนะฮะ เราจะอัดกลองเป็นนักร้อง หรือว่าอัดกีตาร์ เป็นมือเบสเป็น หรือว่าทำทุกอย่างประมาณนั้นนะทำทุกอย่างก็จะจะต้องมีอุปกรณ์เยอะขึ้นกว่าทุกคนแค่นั้นเอง ประมาณนี้เอง แต่ว่าหลักๆก็คือ Audio Interface ควรจะมีนะฮะแล้วก็คอมพิวเตอร์ที่เอาไว้ทั้ง support การบันทึกเสียงและ การถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอก็คือ support วิดีโอ ความละเอียดสูงนั่นเอง เพื่อเราจะได้ตัดต่อวิดีโอได้จบในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนั่นเอง คือว่าทั้งอัดเสียงแล้วก็ทำวิดีโอได้ในคอมพิวเตอร์ครั้งเครื่องเดียวนั่นเองนะฮะ ตัว ตัวนี้สำคัญนะฮะก็ทำให้เราได้งานคุณภาพที่คมชัด และคุณภาพสูงนะฮะทั้งเสียงและภาพนั่นเองนะฮะก็หวังว่าน้องๆที่มือใหม่จะพอเข้าใจว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะฮะสำหรับการใช้งาน นั่นเองนะฮะก็ถ้ารายละเอียดลงลึกของแต่ละท่านก็ลองสอบถามเข้ามาในทางเพจ ก็ได้นะครับผมจะตอบ ทุกๆสี่ทุ่มของทุกวัน นะฮะเพราะว่ากลางวันผมจะทำงานเนาะแล้วก็จะขับรถแต่ท่านขอเบอร์มาผมก็ต้องขออภัยเพราะว่า ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้ว่าจะปิดกั้นอะไร แต่ว่าถ้าโทรมาตอนที่ผมขับรถอยู่ผมนึกไม่ออกฮะจริงๆ <laughs> ผมนึกไม่อะไรไม่ออกฮะเพราะว่าผมขับรถอยู่ด้วยผมไม่สามารถแยกประสาทได้ว่าไอ้นี่พี่ครับผมหน้าจอผมเป็นอย่างนี้ผมจะทำไงผมจะเปิดดูได้ยังไงครับ <laughs> หรือว่า ถามข้อมูลรายละเอียดที่มันเกี่ยวกับลงลึกนิดนึงอะผมนึกไม่ออก เพราะว่ามันต้องแยกประสาทนิดนึงแต่ว่าถ้าเราถามกันเป็นลายลักษณ์อักษรใน ในเพจแบบเนี้ยผมก็จะรู้เอาแคปหน้าจอให้ผมดูหน่อยว่ามันเออผมมีปัญหาอย่างนี้นะครับนู่นนี่นั่นนะ แบบนี้ผมตอบง่ายผมก็สามารถแคปหน้าจอผมกลับไปให้ดูได้ว่าอ่าถ้าเป็นอย่างนี้แก้ไขอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้อ่าทำให้เราเข้าใจกันว่าสามารถที่จะ แก้ไขได้ด้วยตรงนั้นมากกว่าแต่ถ้าบอกว่าโทรคุยกัน ยากฮะเพราะว่า <laughs> ถึงถึงบอกผมนั่งอยู่ที่บ้านก็จริงแต่ว่าผมไม่ได้เปิดคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงเหมือนกันเพราะผมไม่ได้จำได้ทุกอย่างนะฮะประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันรายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะนะฮะก็สำหรับท่านที่สนใจแล้วก็อยากจะสอบถามก็ ไม่มีปัญหาครับผมตอบทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าขอแค่ คุยทางเพจดีกว่านะฮะไม่ต้องโทรมาดีกว่าเพราะว่าโทรมาไงผมก็นึกไม่ออกฮะมันจะเครียดกันเปล่าๆ <laughs> ผมนี่เครียดผมขับรถด้วยผมก็จะเครียดนิดนึงอ่าเพราะงานผมก็จะไปหลายๆที่หลายหลายจังหวัดนิดนึง มันก็ มันขึ้นอยู่กับงานของแต่ละท่านแต่ผมก็สี่ทุ่มแน่นอนครับผมก็จะเข้ามาตอบน้องๆทุกคนนะฮะหวังว่าจะ เข้าใจณจุดนี้ก็แล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากจะทราบรายละเอียดที่เจาะลึกของแต่ละจุดก็ ถามมากันแล้วกันนะฮะผมก็ยินดีตอบนะฮะในทางเพจทั้งเอ่อ Power ห้าหนึ่งเก้า แล้วก็นี่มันเป็นอะไรแล้วตอนนี้ Insidious ก็ยังอยู่นะ แล้วก็มีทำเล่นๆให้เป็นเพลงด้วยนั่นคือเพจของผมทั้งหมดนั่นแหละ อยู่ในนั้นนะฮะคือสามเพจตอนนี้ที่จัดการอยู่นะฮะก็สอบถามเข้ามาได้เช่นเคยนะฮะก็หวังว่าจะ มีประโยชน์กับน้องๆมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่สงสัยก็คุยกันได้ครับเพื่อนๆกันเราเล่นดนตรีด้วยกันเราก็ อยากจะ เอ่อเขาเรียกว่าสงสัยอะไรผมบางทีผมก็ หาข้อมูลมาให้บ้างหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่นะ บางจุดแต่ถ้าบอกว่าผมสามารถตอบได้เลยก็ ก็ถือว่า มันมันก็ผ่านมาแล้วเราสามารถทำได้แล้วก็อธิบายให้ฟังได้นะฮะก็หลายๆท่านที่แก้ปัญหาได้ก็ยินดีด้วยนะฮะหรือบางคนก็ตอบถามผมมาแล้วผมก็ยังไม่ทันตอบเขาก็แก้ปัญหาได้ก่อนก็ยินดีด้วยเช่นกันผมไม่มีปัญหานะฮะสำหรับน้องๆที่สอบถามมาก็ รอนิดนึงถ้าบอกว่าผมไม่ได้ตอบก็สี่ทุ่มประมาณนั้นนะฮะก็หวังว่าจะพอจะเข้าใจเนาะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจเกี่ยวกับการทำ อัดวิดีโอทำห้องดนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะฮะรายละเอียดแต่ คุยกันก็คือว่าขอให้พูดเรื่องงบประมาณนิดนึง เรามีงบประมาณเท่าไหร่ อยากจะทำยังไงบ้าง รายละเอียดเป็นยังไง อยากจะ ทำอะไรบ้าง เกริ่นให้กันฟังนิดนึง เราจะได้รู้ว่าสโคปของเรามันกว้างแค่ไหน อยากจะเป็นอะไรบ้าง อยากจะทำยังไงบ้าง ลง ยูทูป ยังไงบ้าง ประมาณนั้นนะฮะ ก็จะได้เข้าใจ ด้วยกัน แต่ถ้าบอกว่ามาแบบ จุดถึงจุดเลย ผมก็จะงงนิดนึงว่า เอ๊ะ เราจะทำอะไรเนาะ ไม่รู้เลย ประมาณนั้นมากกว่านะฮะ ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะฮะ ไม่คิดเงิน <laughs> ไม่รู้จะคิดเงินตรงไหนเนี่ย <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ Channel Power ห้าหนึ่งเก้า ครับผมครับ สวัสดีครับ